สวัสดีค่ะ มัจฉาค่ะ
แพรค่ะ
แน่นอนค่ะ ต้องเป็น Muse ของ Vatanika คนเดียวเท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็น Vogue Gala ครั้งแรกของฉาค่ะ ขอบคุณพี่แพรที่เชิญมา
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้ว
I didn't know that.
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ใส่ Vatanika ค่ะ
จริงๆฉาเป็น muse ของวัฒนิกาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนี่นี่เพิ่งรู้จากเขาเหมือนกันว่าว่าเป็นเป็นครั้งแรกซึ่งดีใจมากเพราะว่าฉา
เป็นครั้งแรกค่ะ
will always be my muse
อ๋อ thank you
ก็จริงๆ วันนี้เราอยากจะทำอะไรที่เรียบง่ายเนาะแล้วก็เอ่อเป็นพวกเราใช้เอ่อผ้าไหมมัดหมี่ทั้งคู่นะคะ แล้วก็พยายามจะมาเล่นกับเอ่อมีทั้ง silk organza taffeta อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะมาเล่นกับเอ่อผ้าไหมยุโรปกับผ้าไทยอะนะคะ
อืม
ไม่อยากให้เบื่อแล้วก็ต้องขอขอบคุณเอ่อ Cartier ที่ dress ฉาด้วยวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆ มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งอะนะคะ แพรชอบความเอ่อ the best of both world
อือฮึ
อยู่แล้วที่การผสมผสานความเป็นไทยกับหลากหลายแบรนด์ที่ที่มาร่วมดีไซน์ครั้งนี้อะนะคะ แล้วก็เป็นเป็น charity event ที่ที่ดีอีกหนึ่งงาน
จริงๆเราก็อยากให้คนรุ่นใหม่ใช้ผ้าไทยเยอะกว่านี้นะ เพราะมันสวยมาก มันคือ
ค่ะ
culture ของเรา เราควรจะ represent culture และ heritage ของเราค่ะ